ยัง
มา มาแล้วพี่น้องคะ มาฮอดนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
เสี่ยบี้นะคะ
สวัสดีช่องดีเจน้ำยืนนะครับ
จ้ะ
มาใกล้จากอุบล
หลงทางมา <chuckles>
และก็ ก่อนอื่นคนได้ขอต้อนรับนะครับแฟนคลับ
จ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี ของดีเจน้ำยืน ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะผู้ที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
หรือว่าอยู่ฝั่งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยก็แล้วแต่
ค่ะ
ดีเจน้ำยืนเพิ่นอยากสิสัมภาษณ์คืนบ้างก็เลยเปิดโอกาสให้เพิ่นสัมภาษณ์บัดนี้
ค่ะ ก็มื้อนั้นเพิ่นไปถิ่นเราเนาะ
ครับ
เพิ่นไปสัมภาษณ์สาวน้ำยืน
ครับ
มื้อนี้สิสัมภาษณ์เสี่ยบี้คืน
ครับ
จ้ะ เป็นจั่งใดบัดตานี้เอาลูกสาวมาทางนี้แล้ว ความรู้สึก
ก็ บรรยากาศหน้างานมันสิต่างกันครับ เพราะว่าทางต่างจังหวัดนี่
ค่ะ
มันสิเป็นส่วนใหญ่เป็นงานเจ้าภาพเนาะ
ค่ะ
เป็นงานเจ้าภาพและเป็นงานของบ้านเราพี่น้องบ้านเราก็คือ ผู้อยู่บ้านอยู่เมืองนั่นแหละแต่โซนทางกรุงเทพนี่สิเป็นโซนอีกละอีกอีกแบบหนึ่งก็คือโซนพวกมาใช้แรงงาน
ค่ะ ค่ะ
โซนมาลูกหล้าลูกแหล่งนั่นแหละมาเฮ็ดงานอยู่ตามหัวเมืองต่างๆกรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ค่าบัตรค่าตั๋วมันก็สิหลายกว่าสิแพงกว่า แต่ถามว่าความม่วนความซื่นก็คือกันกับบ้านเราแหละ
ค่ะ
เนาะ แล้วก็แต่ว่าบรรยากาศมันสิคนละรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ทางพี้สิบ่มีบ่มีไดมานั่งเบิ่งกลอนลำกลอนเต้ยบ่มี
บ่มีปูสาดเนาะ
บ่มีปูสาดสิเป็นเก้าอี้แล้วก็สิเป็นยืน
อืม ค่ะ
แต่เพิ่นก็สิกินน้ำบักตูมหลายกว่าน้ำบักตูมนี่สิขาดบ่ได้
<laughs> แม่นบ่
แล้วก็เต้ยอย่างเดียว
อืม
บ่มีกลอนลำสิเต้ยอย่างเดียวทางพี้แล้วก็อีกอย่างคือเวลากระชั้นชิด
ค่ะ
สตาร์ตตั้งแต่หกโมงแล้วก็ปิดท้ายเกมก็คือเที่ยงคืนครึ่งถึงว่าตีหนึ่ง
อ๋อ
ได้เวลาแค่นั้น
ได้แค่นั้น
บรรยากาศก็เลยมารวดตรวจตาบนะครับ จวดจาดฟาดบึ้ม
เป็นคอนเสิร์ตเนาะเป็นลักษณะรูปแบบคอนเสิร์ต
ครับ แม่นมันก็เลยสิแตกต่างจากบ้านนอกเราแหน่จักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ นี่ก็พึ่งมาเห็นคือกันค่ะ
ครับ
นี่ก็พึ่งมาเห็น
ครับ
ค่ะ
ก็สิประมาณนี้แหละ บรรยากาศหน้างานก็สิประมาณนี้ มันบ่คือต่างจังหวัดเดะ
ค่ะ
ถามว่าพี่น้องต่างจังหวัด มาเบิ่งในกรุงเทพก็สิว่า โอ๊ย มันคือจั่งเป็นจั่งซี้ มันคือจั่งบ่คือบรรยากาศบ้านเรา คือจั่งแบบว่า เออ บ่บ่เป็นตาม่วนแท้ โอ๊ย แต่ว่าคนแต่ว่าคนทางพี้เขาพัดว่าม่วนเดะ
โอ๊ยแฮ่งสุดยอด
เพราะว่าหยังคอนเสิร์ตอย่างเดียว มันเป็นแนวคอนเสิร์ตอย่างเดียวแล้วก็จวดจ๊าดฟาดบึ้ม
ค่ะ
ยาวอย่างเดียว
ค่ะ
ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับ
แต่ที่ไปเห็นมา สองสาม งานนี่เนาะ
ครับ
คนแน่น เข้าบ่ได้
ผมว่าผู้ใดว่าสาวน้อยนี่เป็นหมอลำกระแสหรือว่าหมอลำ
จ้ะ
social ต้องให้มาชิมหรือว่าให้มาสัมผัสด้านหน้าเวทีอีหลี
ค่ะ
มาสัมผัสในในแนวสคริปต์แต่ละสนามเพิ่นบ่คือกันนำเดะ
ค่ะ
สมมุติว่าสคริปต์โซนนี้บอสเพิ่นสมองเพชรเนาะ เพิ่นสิมีหัวไปเรื่อยแหละ
ค่ะ
เพิ่นสิรู้ใจของแฟนคลับ เอฟ ซี แต่ละสนาม
ค่ะ
สนามนี้เพิ่นเอาจั่งซี้สคริปต์นี้ สนามนี้เอาจั่งซี้สคริปต์นี้ แล้วมื้อแลงนี่อีกสคริปต์เดะ เพราะว่ามีรถแห่
อ๋อ เพิ่นปรับเปลี่ยนซุมื้อ
รถแห่ทั้งสองหน่วย
ค่ะ
สิมาเสริมสิมาเติมแต่งแล้วก็เปลี่ยนสคริปต์อีก
อ๋อ จ้ะๆ
สกริปต์เพิ่นสิปรับไปเรื่อยแล้ว แล้วบัดนี้สกริปต์แต่ละสกริปต์นี่ ทางครูปอ ครูเอนี่จะส่งสกริปต์ให้ เพิ่นก็สิจิ้ม ๆ ๆ ๆ เลือก เลือกสกริปต์เพลง
ค่ะ ค่ะ
ว่าแนวเพลงต้องเป็นแบบใดแบบใด แล้วก็ช่วงโชว์สิออกหลัง
ค่ะ
สิออกหลัง
ค่ะ
สิออกประมาณ ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน สิออกโชว์ประมาณนี้
ค่ะ
ช่วงแรกสิปล่อยลำเรื่อง
จ้ะ
ปล่อยแม่ล้า ปล่อยลำเรื่อง แล้วก็เต้ย
ค่ะ
เออ เต้ยก่อนลำ แล้วก็จั่งมางานโชว์
จ้ะ
ครับ ประมาณนี้
สุดยอดพี่น้องค่ะอ้าว
ครับ
ขอบคุณค่ะ อบอุ่นเหลือเกินมาโซน
ครับ ครับผม
ภาคกลาง ภาคตะวันออกบ่คะนี่เนาะอาชลบุรีเนี่ยตะวันออกแต่ก็ถือว่านี่ล่ะถิ่นเพิ่น
อา อันนี้ภาคตะวันออก ครับ แต่เขาก็เอิ้นว่าปริมณฑล
อา ถิ่นของเสี่ยบี้เพิ่นนะคะ <laughs> มาเยือนถิ่นภาคกลาง
ครับผม ครับ
ก็มาเห็นอีกหนึ่งรูปแบบเนาะ
ครับ
ที่บ่คือบ้านเรา บ้านเราต้องไปถ่ายสาดอาญะ
แม่น แม่น
อยู่นี่บ่มีสาดอาญะพี่น้อง แต่สิมีคนอาญะ <laughs> ถ่ายเดิน <chuckles>
อยู่ อยู่นี่ต้องถ่ายเดิ่น เพิ่นแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเดิ่นว่าเดิ่นโอ้
นี่ถ่ายเดิน
เป็นจั่งใด เดิ่นดีบ่
<laughs>
เดิ่นแบบปูนรึว่าเดิ่นหิน รึว่าเดิ่นดิน เพิ่นสิอยากเบิ่งเดิ่น
ถ่ายเดินพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งเดินเด้อค่ะนี่
อา
กว้างดีคักมื้อนี้เนาะ
ความจุน่าสิได้อยู่ประมาณหกพันครับ
จ้ะ อ๋อ จ้ะ เอา ๆ ๆ ม่วนซื่นกันพี่น้องค่ะขอบคุณเสี่ยบี้หลาย
อ้าว โอเคเดี๋ยวฝากช่องด้วยนะครับ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากช่องเสี่ยบี้นะครับ
จ้า
Official นะครับ ให้แฟนคลับทุกคนได้ติดตามนะครับ เรื่องราวดีๆ คอนเทนต์ดีๆนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เรื่องราวที่นำเสนอสื่อถึงแฟนคลับโดยตรง
ค่ะ
นะครับ เรามีหยังเราสิมาสื่อให้แฟนคลับได้ติดตามนะครับ
ค่ะ
ตรงไปตรงมาตรงประเด็นทุกเรื่องราวนะครับ
จ้ะ
จากด้านหลังและด้านหน้าของเวทีสาวน้อยเนาะ อา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องน้อยๆนำเด้อ ช่องผู้ติดตามคนบ่หลายส่ำดีเจน้ำยืนดอก
<chuckles> หลายอยู่นะแต่ยอดวิวหลายเหลือเกินพี่น้องค่ะอาขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ช่วยกันไปเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นไผพี่น้องค่ะ เป็นพี่เป็นน้อง ฮักแพงกัน พ้อกัน ถ่ายคลิปนำกันนะคะ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันว่าซั้น ก็ช่วยกันแต่ละช่องนะคะ เบิ่งหั้นก็เป็นเสียงจากเสี่ยบี้เนาะ ตอนนี้เบิ่งไปแล้วพี่น้อง เชิญป้ายขึ้นสู่ยอดเสา <laughs> เอาป้ายขึ้นสู่ที่สูงพี่น้องคะ เนาะ ชักรอกขึ้นไป ชักรอกขึ้นไปสูง ๆ พู้นนะคะ หกโมงแลงแล้วค่ะพี่น้องคะ แต่แดดยังจัดอยู่เลย ย่างมาตั้งแต่ทางเข้าฮอดหน้าเวที เหงื่อออกแหม <laughs> เหงื่อออกว่าซั้น อ้าว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคะ จั่งพ้อกัน เห็นเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เปลี่ยนสคริปต์ใหม่อีกแล้ว ด้านหน้าเวทีสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ เดี๋ยวสาวน้ำยืนค่อยๆทยอยนำเสนอคลิปต่างๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณความฮักแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคน เอฟ ซี สาวน้ำยืนนำเด้อค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ดีมีแรง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ